ที่ หนึ่งร้อยเก้า กันนะครับ วันนี้ผมมี Discord มาฝาก ใครที่กำลังมองหาเพื่อนคุยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอนิเมะเรื่องเกม หรือเรื่องไร้สาระ เข้าไปเจอกันใน Discord ลิฟซาคืนได้เลยนะครับ ข้างในจะมีตี้ undead ของเราสุงสิงอยู่ด้วยนะ อยากจะคุยกับแอดคนไหนหรือหาแก๊งใหม่ๆไว้เล่นเกมด้วยกัน ที่นี่ก็เป็นที่ที่เหมาะสมที่สุดแล้วล่ะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ description แล้วก็คอมเมนต์นะครับ เข้าไปทักทายกันให้เต็มที่ได้เลย เจอกันในดิสลิฟชาคืนนะครับ อย่าลืมแวะเข้ามาคุยกันเยอะๆนะ เริ่มเรื่องมาที่ฮั่วหวีห้าวหลังจากที่เผชิญหน้ากับทรราชเนตรปีศาจไอ้เจ้าปีศาจตัวดีก็พยายามใช้การโจมตีทางดวงจิตใส่ฮั่วหวีห้าวร่างของเจ้าปีศาจถูกโคลนออกมานับไม่ถ้วน สร้างความสับสนให้กับฮั่วหวีห้าวเป็นอย่างมาก มีหนำซ้ำการโจมตีของทรราชเนตรปีศาจก็ยังมาจากทั่วทิศทาง ด้วยหนวดที่เหมือนปลาหมึกของเขาฮั่วหวีห้าวก็งัดทักษะต่างๆออกมาเพื่อเอาชีวิตรอด ใช้จิตสับสนเพื่อเบี่ยงเบนการโจมตีของศัตรู ทักษะเคลื่อนไหวดังเงาพายเพื่อหลบการโจมตีขณะเดียวกันนั้นฮั่วหวีห้าวก็พยายามเข้าไปชิดตัวทรราชเนตรปีศาจละฮะ แต่ว่าเจ้าปีศาจตนนี้ไม่ได้มีดีเพียงแค่พลังจิตเพราะความเร็วของเขายังมหาศาลยิ่ง สามารถหลบการโจมตีที่รวดเร็วของฮั่วหวีห้าวได้อย่างเฉียวเฉียดทรราชเนตรปีศาจในตอนนี้ไม่ต้องการจะเล่นกับฮั่วหวีห้าวอีกต่อไปแล้วเพราะเขาเพิ่งจะเข้าใจว่าพลังจิตของฮั่วหวีห้าวนั้นไม่ได้ด้อยไปกว่าตัวเขาเลยทรราชเนตรปีศาจจึงได้ใช้ทักษะกลืนกินวิญญาณ ทักษะนี้จะกลืนกินวิญญาณโดยรอบละฮะหนวดปลาหมึกนับร้อยออกมาล้อมรอบสิ่งมีชีวิตเอาไว้เทียนเมิ่งก็พยายามกล่าวเตือนเรื่องนี้ให้กับฮั่วหวีห้าวระวังตัวด้วย แต่ว่าฮั่วหวีห้าวก็สามารถหลบได้อย่างง่ายดายเท่าที่ดูขบวนท่านี้ไม่ได้มีไว้เพื่อโจมตี แต่เป็นทักษะการป้องกันและตั้งรับมากกว่า ดังนั้นแล้วสำหรับฮั่วหวีห้าวของแค่นี้กล้วยๆฮั่วหวีห้าวพยายามหลบการโจมตีและเข้าไปชิดตัวทรราชเนตรปีศาจอีกครั้ง ทางด้านทรราชเนตรปีศาจเตียนฮั่วหวีห้าวคืบคลานเข้ามาใกล้เรื่อยๆทำให้ตัวของมันไม่มีทางเลือกอีกต่อไป นอกจากจะใช้ท่าไม้ตายที่แข็งแกร่งที่สุด มันคือทักษะโดยกำเนิดที่แข็งแกร่งที่สุดของทรราชเนตรปีศาจเลยครับ ทักษะเพ่งพิษ ในตอนนั้นที่มหาจักรพรรดิต่อสู้กับทรราชเนตรปีศาจ ทรราชเนตรปีศาจได้ใช้ทักษะนี้ใส่มหาจักรพรรดิเลยครับทำให้เขาถูกแช่แข็งไปนานมากกว่า ห้า วิเลยทีเดียว เทียนเมิ่งพยายามกล่าวถึงความอันตรายของขบวนท่านี้ และขอให้ฮั่วหวีห้าวหาทางหลบโดยเร็ว แต่ว่าในตอนนั้นฮั่วหวีห้าวเปิดใช้ดวงตาที่ สาม ดวงตาแห่งโชคชะตา ทันทีที่การโจมตีของทรราชเนตรปีศาจมาถึง การโจมตีนั้นกลับทะลุผ่านฮั่วหวีห้าวไปซะดื้อสัตว์ร้ายตกใจที่การโจมตีของตัวเองพลาดเป้า และเมื่อรู้สึกตัวอีกทีก็พบว่าฮั่วหวีห้าวได้มาประชิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าทรราชเนตรปีศาจตกอยู่ในห้วงจิตของฮั่วหวีห้าวตั้งแต่แรก อย่างที่รู้ดีพลังจิตของข้าไม่ได้ด้อยไปกว่าพลังจิตของเจ้าเลย ดังนั้นแล้วตอนที่เจ้าถูกยั่วโมโหจนเสียสติ เจ้าก็ตกอยู่ในการควบคุมทางดวงจิตของข้าแล้ว ทรราชเนตรปีศาจโกรธเกรี้ยวสุดขีดและพยายามโจมตีฮั่วหวีห้าวทุกทิศทางฮั่วหวีห้าวได้ใช้ทักษะของกระดูกวิญญาณส่วนหัวคำพิพากษาแห่งโชคชะตาลำแสงสีทองได้พุ่งทะยานออกไปพุ่งทะลุตัวเจ้าปีศาจอย่างจังทำให้มันตกอยู่ในความมึนงงและสับสนไปอย่างมาก และก่อนที่จะรู้ตัวทรราชเนตรปีศาจก็ถูกหน้าแห่งโชคชะตาพันล้อมรอบตัวเอาไว้แล้ว นี่คือการโจมตีครั้งสุดท้ายของฮั่วหวีห้าวเส้นทางแห่งโชคชะตาของทรราชเนตรปีศาจถูกตัดขาดไปจนสิ้นขบวนท่านี้สร้างความเสียหายอย่างมากให้กับทรราชเนตรปีศาจเมื่อเห็นว่าตนสู้ไม่ได้จึงพยายามคิดหนี แต่แน่นอนว่าฮั่วหวีห้าวไม่ยอมปล่อยเหยื่อให้หลุดมือ ทักษะกระดูกวิญญาณส่วนหัว ระเบิดสถานวิญญาณลำแสงสีทองได้พุ่งทะยานลงมาจากฟากฟ้า และกดทับทรราชเนตรปีศาจอย่างจังระเบิดได้จุดประกายขึ้นภายในตัวของทรราชเนตรปีศาจเรียกได้ว่าเละไม่เหลือชิ้นดีจากนั้นก็โดนหมัดจังๆของฮั่วหวีเฮาเข้าไปหมัดหนึ่งทรราชเนตรปีศาจก็ถึงกับสิ้นชีพเจ้าตัวไม่นึกแล้วว่าจะมาพ่ายแพ้กับฮั่วหวีเฮามนุษย์เพียงคนเดียวเช่นนี้แต่หลังจากที่ทรราชเนตรปีศาจตายลงเถียนเมิงกลับต้องแปลกใจเพราะมันไม่มีวงแหวนวิญญาณปรากฏขึ้นมาเลยฮั่วหวีเฮาก็ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะได้ใช้ดวงตาแห่งโชคชะตาเพื่อตรวจสอบดูปรากฏว่าข้างในตัวของทรราชเนตรปีศาจนั้นมีแก่นวิญญาณซ่อนเอาไว้ข้างในฮั่วหวีเฮารีบผ่าศพเพื่อนำแก่นวิญญาณออกมาแก่นแท้แห่งวิญญาณนี้มันเข้มข้นมากทรราชเนตรปีศาจคิดจะใช้เจ้าสิ่งนี้เพื่อปิดผนึกวงแหวนวิญญาณของตัวเองเอาไว้ละฮะฮั่วหวีเฮาก็พยายามทำลายมันด้วยอาวุธแต่ไม่ว่าจะเป็นอาวุธชิ้นไหนก็ไม่อาจทำลายมันได้แต่ต่อให้อาวุธจะไม่สามารถทำอะไรได้ก็อย่าคิดว่าข้าไม่มีวิธีทำอะไรกับของชิ้นนี้ว่าแล้วฮั่วหวีเฮาก็ได้ใช้ทักษะของผู้อาวุโสอีเพลิงชำระล้างทรราชเนตรปีศาจที่ใกล้จะตายเต็มทีมันก็พยายามข่มขู่ฮั่วหวีเฮาให้ปล่อยมันไปละฮะถ้าหากข้าตายอยู่ที่นี่พ่อของข้าจะต้องล้างแค้นเจ้าแน่ทรราชเนตรปีศาจยื่นข้อเสนอให้กับฮั่วหวีเฮาหากปล่อยเข้าไปเขาจะรับรองความปลอดภัยให้กับฮั่วหวีเฮาเองแต่แน่นอนว่าคำข่มขู่นั้นไม่เป็นผลฮั่วหวีเฮาได้ใช้เพลิงชำระล้างจนทำให้ทรราชเนตรปีศาจตายไปอย่างสิ้นเชิงวงแหวนวิญญาณแสนปีรวมไปถึงกระดูกวิญญาณส่วนหัวได้ปรากฏออกมาฮั่วหวีเฮาได้ทำการดูดซับเอาไว้มิหนำซ้ำกระดูกวิญญาณส่วนหัวก็ยังถูกกระดูกวิญญาณส่วนหัวของฮั่วหวีเฮาดูดซับเข้าไปอีกและในขณะที่ฮั่วหวีเฮากำลังดูดซับวงแหวนวิญญาณอยู่นั้นเขาก็รับรู้ได้ว่าสื่อไลเคอร์ในตอนนี้นั้นกำลังพบภัยอันตรายกลับมาที่สื่อไลเคอร์ขณะที่ผู้อาวุโสเสวียนกำลังปะทะกับมหาจักรพรรดิทุกคนก็ตระหนักได้ทันทีว่าผู้อาวุโสเสวียนนั้นกำลังเป็นรองอยู่เป็นที่รู้จักกันดีแหละฮะว่าพลังของมหาจักรพรรดินั้นสูงกว่าผู้อาวุโสมู่เอินไปขั้นหนึ่งแต่ตอนนั้นที่ผู้อาวุโสมู่เอินสามารถต่อสู้ได้อย่างสูสีก็เป็นเพราะวิญญาณยุทธมังกรแห่งแสงของเขาฉะนั้นแล้วด้วยสถานการณ์ในตอนนี้ต่อให้ผู้อาวุโสเสวียนจะระเบิดพลังออกมาทั้งหมดก็เกรงว่าไม่อาจต่อกรกับมหาจักรพรรดิได้ขณะเดียวกันเสียงกู่ร้องของสัตว์วิญญาณมากมายได้คำรามดังขึ้นมาสร้างความตกใจและหวาดผวาให้กับเหล่าทหารมากเมื่อเป็นเช่นนั้นสื่อสิงพมยุทธกาลเวลาพยายามให้ขวัญกำลังใจเหล่าทหารเพื่อป้องกันเมืองสื่อไหลเคอร์ถึงขีดสุดต่อให้พวกเขาจะต้องตกตายอยู่ที่นี่ก็จะต้องป้องกันเมืองสื่อไหลเคอร์ให้ได้พวกสัตว์วิญญาณเหล่านี้มีสติปัญญาต่ำไม่เหมือนกับมนุษย์อย่างพวกเราดังนั้นแล้วในแง่การต่อสู้มนุษย์อย่างพวกเราได้เปรียบกว่าเพราะพวกสัตว์วิญญาณมีแต่จะใช้กำลังบุกเข้ามาแบบไม่มีแบบแผนหลังจากสิ้นคำกล่าวนั้นซือซิงก็ได้สั่งให้เหล่าทหารการยิงอาวุธป้องกันเมืองทันทีกระสุนนำไปท่วนถูกสัตว์ออกไปแนวหน้าเพื่อหยุดยั้งแผนอันตรายที่กำลังจะมาถึงสัตว์วิญญาณมากมายล้มตายไปจากการโจมตีในครั้งนี้ละฮะแต่ทว่าในตอนนั้นท้องฟ้าที่มืดมิดกลับมีแสงสีเขียวปรากฏปีจี้หงมรกตทักษะนี้ช่วยคืนชีพและรักษาให้กับเหล่าสัตว์วิญญาณที่ล้มตายมากมายให้กลับคืนมาเป็นดังเดิมตอนแรกเจ้าตัวก็คัดค้านสงครามในครั้งนี้อยู่หรอกครับแต่ตอนนี้ความคิดของปีจี้ก็ต้องเปลี่ยนไปเพราะเหล่ามนุษย์นั้นนับวันยิ่งแข็งแกร่งขึ้นทำให้ยิ่งเป็นภัยคุกคามต่อสัตว์วิญญาณดังนั้นแล้วสงครามในครั้งนี้พวกเขาเองก็จะทุ่มสุดกำลังเพื่อกวาดล้างสื่อไลเคอร์ไม่นานหลังจากนั้นผู้โสซ่งอวินจือเธอได้เข้ามาหาปีจี้ปีจี้เธอคือหนึ่งในมหาสิบสัตว์ร้ายนะฮะที่ไม่ถนัดด้านการต่อสู้สักเท่าไหร่แต่ว่าพลังสนับสนุนของเธอนั้นช่างน่ากลัวยิ่ง ขณะเดียวกันซือซิงก็ได้สั่งให้เหล่าทหารยิงอาวุธออกไปแบบเต็มกำลังกระสุนมากมายถูกสาดออกไปแบบทวีคูณปีจี้ที่เห็นแบบนั้นจึงได้ใช้ทักษะของตัวเองเพื่อสร้างเป็นโดมกระจกป้องกันกระสุนเหล่านั้นผู้อาวุโสซ่งก็ถึงกับตกตะลึงในทักษะนี้ของปีจี้เพราะทักษะนี้ไม่เพียงแต่จะป้องกันพวกพ้องได้แต่ยังช่วยเหลือสัตว์วิญญาณมากมายผู้อาวุโสซ่งจึงคิดได้ทันทีการจะจบสงครามในครั้งนี้ให้โดยเร็วที่สุดก็จำเป็นจะต้องกำจัดปีจี้ออกไปให้ได้ซะก่อนว่าแล้วผู้อาวุโสซ่งก็ได้ใช้กายแท้วิญญาณยุทธของตัวเองอินทรีเงามรกตอินทรีมรกตได้พุ่งทะยานออกไปเพื่อกำจัดเหล่าสัตว์ร้ายมากมายที่บุกเข้ามาโจมตีสื่อไหลเคอร์แม้พวกมันจะพยายามต่อต้านแต่ด้วยความแข็งแกร่งของผู้โสซ่งแล้วพวกมันไม่อาจเทียบได้เพราะในสื่อไหลเคอร์ผู้อาวุโสซ่งเป็นรองแค่ผู้โสเสวียนเท่านั้นละฮะแต่ทว่าในตอนนั้นกรงเล็บสีทองขนาดใหญ่ได้มาห้อมล้อมตัวของผู้โสซ่งเอาไว้นี่คือการโจมตีของสิงโตทองอายุ หกแสน ปีแต่ทว่าเมื่อเทียบกับผู้โสซ่งที่มีระดับพลังสูงถึง เก้าสิบเจ็ด แล้วของแค่นี้ไม่อาจทำอันตรายต่อผู้โสซ่งได้เพียงแค่ชั่วพริบตาทักษะนั้นของสิงโตทองก็ถูกทำลายและตอนนี้ผู้โสซ่งก็สามารถเข้าไปชิดตัวปีจี้ได้แล้วแต่ก่อนที่ปีจี้จะถูกโจมตีสิงโตทองก็ได้เข้ามาขัดขวางเอาไว้มันพยายามสาดกรงเล็บโจมตีใส่ผู้โสซ่งละฮะแต่ว่าการโจมตีนั้นกลับไร้ผลและเป็นฝ่ายสิงโตทองซะเองที่ถูกเล่นงานแต่เมื่อผู้โสซ่งกำลังจะโจมตีปีจี้อีกครั้งมหาจักรพรรดิก็ได้เข้ามาขัดขวางเพียงแค่ทักษะเดียวผู้โสซ่งนั้นก็ต้องล่าถอยและบาดเจ็บหนักไม่เพียงแค่นั้นประตูเมืองสื่อไหลเคอร์ก็ถูกทำลายด้วยทักษะนี้เช่นเดียวกันเปิดโอกาสให้สัตว์อสูรมากมายบุกเข้ามาโจมตีสื่อไหลเคอร์ทำให้เหล่าทหารและนักเรียนพากันป้องกันประตูเมืองอย่างเต็มกำลังขณะเดียวกันนั้นซือซิงก็ได้ลงมือวงแหวนนาฬิกาขนาดยักษ์ปรากฏเหนือสื่อไหลเคอร์ทำให้เวลาทุกอย่างแทบจะหยุดนิ่งก่อนที่พายุกาลเวลาจะได้ก่อตัวขึ้นมาและดูดเอาสัตว์ร้ายทั้งหลายที่บุกเข้ามายังสื่อไหลเคอร์ขณะที่การต่อสู้กำลังเป็นไปอย่างดุเดือดผู้โสเสวียนกลับต้องปลิวมาจากก้อนเมฆเหมือนว่าเขาจะพ่ายแพ้ให้กับมหาจักรพรรดิแล้วล่ะฮะทุกคนต่างก็พากันตกตะลึงเมื่อผู้โสเสวียนแพ้แต่ก่อนที่มหาจักรพรรดิจะได้บุกเข้ามายังสื่อไหลเคอร์แสงสีทองได้สาดส่องออกมาจากหอเทพสมุทรพร้อมกับเสียงหนึ่งที่เราคุ้นเคยมหาจักรพรรดิเจ้าชักจะเกินไปแล้วนะเสียงนั้นสร้างความตกใจให้กับมหาจักรพรรดิมากเพราะเขารู้ดีว่ามันคือเสียงของใครนั่นเองมู่เอินพรหมยุทธเทพมังกรเจ้ายังไม่ตายอย่างนั้นหรือและจบตอนที่หนึ่งร้อยเก้าเอาละครับผมก็จบไปแล้วนะฮะกับตอนที่หนึ่งร้อยเก้าของอนิเมะเรื่องตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานสำนักเลิศภพจบแดนหากมีข้อมูลตกหล่นหรือมีคำผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับและถ้าเกิดว่าทุกท่านชอบคลิปนี้ของผมก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำงานต่อไปด้วยสำหรับวันนี้เวลาผมก็หมดลงแล้วผมก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน See you ผม